綺麗事で世界は変えられないから。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME เราก็มาอยู่กับเกม Code Geass Lost Story คลิปรีวิวตัวละครอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้เราก็จะอยู่กับตัวละคร สาม ดาวอยู่เหมือนเดิม ตัวละคร สาม ดาวในครั้งนี้ก็คือ Lelouch เวอร์ชันยินดีต้อนรับสู่สภานักเรียน หรือย่อๆว่าเวอร์ชันสภานักเรียน แต่คนไทยเราจะเรียกว่าเวอร์ชันชุดนักเรียนนั่นเองครับ ก็ตามมันสวมชุดนักเรียนนี่หว่า เรียกชุดนักเรียนเลยน่าจะง่ายกว่าสภานักเรียนนะมั้ง โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ Lelouch เวอร์ชันสภานักเรียนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่บอกได้เลยนะครับว่าแม่งเป็น meta สาม ดาวของเกมเลยเว้ย คือ สาม ดาวที่เป็น meta เนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับไอหนึ่งก็คืออีพี่ส้มเรา อีที่สองก็ไอตัวนี้นี่แหละว่า โดยตัวของ Lelouch เนี่ยมันเป็น สาม ดาวที่สามารถสุ่มออกได้ทั่วไปนะครับไม่ใช่ตัว limited แล้วก็เป็นตัวที่ขี้โกงเอาโคตรๆเลย ถ้าเกิดว่าใครได้ตัวละครตัวนี้แล้วอยากจะปั้นขึ้นมาเนี่ยแนะนำว่าปั้นก่อนเพื่อนเลยอ่ะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ได้ใช้อย่างแน่นอนครับในช่วง late game สำหรับ player ใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วเนี่ยใน patch global ช่วงเริ่มต้นใช่ไหมด่านหนึ่งด่านสองยังชิวๆอยู่ศัตรูเลือดไม่เยอะแล้วจำนวนน้อยครับแต่ถ้าเกิดว่าแกเริ่มเข้าสู่ช่วง late game extra แล้ว challenge แล้ว expedition แล้วไอ้พวกนี้นี่แหละความพินาศจะมาเยือน ซึ่งไอ้ความพินาศมาเยือนศัตรูแม่งจะมา ยี่สิบสามสิบ ตัวพร้อมๆกันประมาณนี้ครับแล้วก็การบล็อกของตัวละครหลักเราเนี่ยการบล็อกอ่ะแม่งบล็อกได้สูงสุดก็แค่ ห้า ตัวเท่านั้นแหละครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูแม่งมาพร้อมกันจริงๆอ่ะเราไม่สามารถที่จะบล็อกได้อย่างทันท่วงทีหรอกช่วงหลังๆเนี่ยศัตรูเลือดแม่งเยอะมาก โจมตีเป็นหมื่นเลยก็เอาไม่อยู่ครับ กลายเป็นว่าทีมที่เน้น damage จะไม่ใช่หัวใจหลักของการเล่นเกมอีกต่อไป แต่จะเป็นทีมที่มีลูกเล่นต่างหาก ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครลูกเล่น สาม ดาวที่สุดแสนจะดี โอเค เราก็มาดูที่ status กันเลยดีกว่าเนาะตัวละครจะเป็น king นะครับหรือว่าสาย support การกินคอร์สจะอยู่ที่ ห้า แต่ถ้าเกิดว่าอัพจนถึงขั้นสุดท้ายหรือว่าขั้น สิบห้า แล้วการกินคอร์สจะเหลือ สาม นะครับอ่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเปิดให้ดู อ่า ระดับสุดท้ายนะครับ ก็คือระดับ สิบห้า ตอนนี้เนี่ยของครบนะ แต่ว่าตังค์ไม่พอเว้ยจนสุดๆเลย การกินคอร์สจะถูกลดลงไป สอง นะครับ ก็คือจะเหลือแค่ สาม เท่านั้น ซึ่งถือว่าดีมากเลยการกินคอร์สไม่เยอะ ส่วน status ที่เหลือช่างหัวมันไปเลยครับ เลือด การโจมตีระยะประชิด การโจมตีระยะไกล damage การโจมตีระยะไกลจะเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ หลักๆ แล้วเนี่ยวิธีการเล่นของมันคือแบบเจเรเมียพี่ส้มเว้ย วางเสร็จแล้วปลดทิ้งเลย โอเค เราก็มาดู skill ของตัวละครกันเลยดีกว่า skill ของตัวละครนะครับ skill แรกก็คือเมื่อเราวางตัวละครลงไปใน field ศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีทุกตัวนะครับ จะถูกทำให้ stun เป็นระยะเวลา เจ็ด วินาทีของ skill level สี่นะ ถ้าเกิดว่าใช้งานหุ่นส่วนตัว skill level ห้า จาก เจ็ด วิจะกลายเป็น แปด วิครับ แล้วมันทุกตัวไง ถ้าเกิดว่าศัตรูมันมาพร้อมกันหลาย ๆ ตัวจริง ๆ เราสามารถที่จะหยุดยั้งศัตรูได้ในตัวละครตัวนี้ตัวเดียว โป้งเดียวเอาอยู่เลยครับ เบรกทุกตัว ในจังหวะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวละคร Lelouch โจมตีต่อไปได้เลย หรือว่าให้ตัวละครอื่นโจมตีไปก็แล้วแต่เช่นเดียวกันครับ แต่หลักๆแล้วเขาจะเอามาวางเสร็จให้ศัตรูติด stun แล้วปลดออกแล้วเอามาวางใหม่ให้ติด stun อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าตัวละครมันไม่ได้ทำให้ต่อเนื่อง โอเค ต่อมาคือ skill ที่สอง skill ที่สองก็คือทำให้เราเกิดใหม่เร็วขึ้น ก็ลดระยะเวลาในการเกิดนั่นแหละ โดยวิธีการหาเวลาที่เกิดใหม่ได้เนี่ยก็คือเอา หกสิบ วิไปลบกับตัวเปอร์เซ็นต์นี้ได้เลยครับ ก็คือ หกสิบ ลบ สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเอาไปเป็นนะจะเป็น ห้าสิบเก้า วิลบ สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเกมเนี่ยมันบอกว่า หกสิบ วิไง แต่ว่าพอเอาไปเล่นจริงๆอ่ะตัวเลขมันจะเป็น ห้าสิบเก้า วินาทีครับ ก็เลยเอา ห้าสิบเก้า จะตรงกว่า ถ้าเกิดว่าใช้งานหุ่นส่วนตัว skill level ห้า การเกิดใหม่จะกลายเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเอาไปลบได้เลย กลับมาต่อที่ skill ที่หนึ่งนะครับ อย่างที่เราบอกไปว่า skill ที่หนึ่งเนี่ยทำให้ศัตรูติด stun โดยศัตรูนั้นจะต้องอยู่ในวงโจมตีของตัวละครนะครับ แปลว่าเราต้องใช้หุ่นโจมตีระยะไกลตามค่า damage โจมตีระยะไกลของเจ้าตัวนั่นเองครับ หุ่นโจมตีระยะไกลตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยงว่าจะไม่จะต้องเป็นหุ่นส่วนตัวของเจ้าตัว หุ่นส่วนตัวมันแค่ทำให้เกิดเร็วขึ้น แล้วก็ระยะเวลาติด stun นานขึ้นหนึ่งวิก็แค่นั้นเว้ย ถามว่ามันแตกต่างกันเยอะไหม มันก็แล้วแต่คนจะเบียวนะครับ ว่าต้องการให้เกิดเร็วขึ้น แล้วก็ stun ศัตรูเพิ่มขึ้นอีกวินาทีนึงเนี่ย เราอยากจะได้แบบนั้นหรือเปล่า ถ้าอยากได้แบบนั้นก็ขับหุ่นส่วนตัวไปเลย หุ่นส่วนตัวก็จะเป็นตัวของบูไลซีโร่ อ่า ก็จะสามารถใช้งานได้ อย่าใช้กาเวนเป็นพอครับ อีกาเวนเนี่ย มันโจมตีแคบ <laughs> อย่างที่เห็นนี่แหละ เปิดให้ดูเลย มันโจมตีแคบนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้หุ่นส่วนตัวล่ะ ตัวไหนดี ตัวไหนก็ได้แหละว่าขอแค่ปืนโจมตีวงกว้างเนี่ย ยกตัวอย่างก็ Lancelot Trial ตัวนี้ครับ โจมตีจะเป็นแบบกว้างแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวของ Mordred ด้วย อ่า Mordred จะเป็นกว้างยาวๆ อืม แบบนี้ ตัวมาตรฐานก็มีอะเนาะ ส่วนใหญ่ใช่ไหม ตัวมาตรฐานก็จะเป็นวงโจมตีแบบนี้ อ่า ก็สามารถใช้งานได้ดี อย่าใช้หุ่นกาเวนก็โอเคแล้วแหละ ที่เหลือก็สบายๆ หรืออยากจะเบียวยิงเส้นตรงด่านแบบว่าศัตรูแม่งมาเป็นเส้นตรงเลยเนี่ย อีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะ ตามนี้นี่แหละ ตัวของ Lelouch เวอร์ชันสภานักเรียนเนี่ยไม่ fix ว่าจะต้องเป็นหุ่นตัวเองเว้ย ขอแค่เป็นหุ่นปืนที่มีช่องโจมตีแบบกว้างกับสุดกู่ก็พอแล้ว อยากจะเบียวมาอีกแบบว่าวงรอบตัวเลย ตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกัน <laughs> อ่าแต่ส่วนใหญ่มันยังไม่ได้เข้าเกมฝั่ง global นี่หว่า อันนี้สำหรับพวก patch ญี่ปุ่นอะนะ หุ่นระยะประชิดห้าม เออ หุ่นระยะประชิดห้าม หุ่นโจมตีวงกว้างดี เออ ตัวไหนก็ได้แหละ ขอแค่วงกว้างดี อย่างหุ่นส่วนตัวเนี่ย เออ ยังเอาไม่เสร็จเลย อันนี้ก็วงกว้างดีเหมือนกัน ได้ skill เพิ่มด้วย ตัวละคร Lelouch จะมีสังกัดอยู่ สอง สังกัดนะครับ สังกัดแรกก็จะเป็นสังกัดโรงเรียนแอสฟอร์ด สามารถฟอร์มทีมโรงเรียนแอสฟอร์ดได้ สังกัดที่สองก็คือสังกัดราชวงศ์บริทาเนีย มี สอง สังกัดนะครับ ก็สามารถฟอร์มทีม สอง สังกัดได้อย่างสบาย ก็ตามนี้แหละ เราไปดู gameplay ของตัวละครกันเลยดีกว่า การ test ในครั้งนี้เนี่ยจะแปลกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่จะมีการนำเชอรี่มาใช้งานด้วย ก็คือเชอรี่เวอร์ชันคีย์บอร์ดฮาร์โมนีที่เป็นตัวละคร limited เชอรี่เนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะทำให้คนในทีมเกิดเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันจะเอาไปบวกร่วมกันกับตัวของ skill นี้ของ Lelouch นี่แหละ ที่ทำให้เกิดเร็วขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โดยวิธีการบวกลบนะครับ ก็คือเอา ห้าสิบเก้า วิที่เป็นเวลาการเกิดใหม่ ไปลบกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเชอรี่ก่อนนะครับลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเชอรี่เหลือเท่าไหร่ แล้วค่อยเอามาลบกับ สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Lelouch นะครับ นั่นจะได้ระยะเวลาการเกิดใหม่ของตัวละครครับ ตามนี้นะ ไม่ใช่ว่าเอา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้มาบวกเข้ากับ สามสิบ แล้วไปลบ หกสิบ วินะครับ ไม่ใช่นะ ต้องเอาอีก หกสิบ วิหรือ ห้าสิบเก้า วิเนี่ยไปลบกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเชอรี่ก่อน ที่เอามาเพื่อจะให้ Lelouch นั้นวางใหม่ได้เร็วขึ้นก็แค่นั้น โอเค เริ่มเลย
うん。相手の出方を見る。
力で、ええ。一時撤退して体勢を立て直します。ううん、ごめんね。足を引っ張っちゃって。大したことはない。
อ่ะ วางตำแหน่งเสร็จเรียบร้อย
私の攻撃、止められるか。
เราจะดองศัตรูไว้ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวของคาเรนสามารถบล็อกศัตรูได้สี่ตัวใช่ไหมอืม เราจะทำการดองศัตรูไว้ตรงนี้นี่แหละ เพื่อให้ตัวของ Lelouch ใช้งาน skill อย่างที่บอกนะว่าโจมตีศัตรูทุกตัวที่อยู่ในวงโจมตีของตนเอง เยอะแค่ไหนก็ได้ เลยต้องทำการดองไว้ก่อน หาตัวบล็อกมาดองไว้เลย ข้างบนที่ปล่อยว่าง อ่ะ เทให้ดูก่อนแล้วกันรอบแรก อ่ะ เนี่ยศัตรูก็จะติด stun ไปนะครับ ทำให้ไม่สามารถขยับได้ ในจังหวะนี้เราจะตีฟรีไปเลย หรือว่าเราจะปลดออกก็แล้วแต่ ถ้าอยากจะใช้งาน skill ต่อเนื่องก็ต้องวางเสร็จแล้วปลดออกไป อ่ะ ปลดออกไปเลย
構う必要などない。
รอ รอการเกิดใหม่อย่างเดียว เวลาเกิดใหม่เร็วมาก
ええ。一時撤退して体勢を立て直します。抑えられない。
相手の出方を。
ありがとう。助かった。
โอเค ตอนนี้ศัตรูอยู่ข้างล่างคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว อ่ะ วางเสร็จศัตรูก็จะติดตันไปเลย สี่ ตัว เนี่ย เสร็จแล้วจังหวะนี้ปลดออกก็ได้
必要などない。
私本気を出してやる。沈めてやろう。
僕も続く。
少し本気を出してやる。そっか。一旦引くとしよう。
แล้วก็รอใหม่ <laughs> ถ้าเป็นพวก เอ่อ เอ็กต้า อันนี้ก็ได้เอ็กต้าอยู่เนี่ย เออ แต่ไม่ใช่เอ็กต้าด่านยากเท่าไหร่ ศัตรูมี หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวน่าจะหลุดจากการบล็อกแล้ว
焦るな。
ごめんね。足を引っ張っちゃった。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะ อัพก็จะติดตันไปห้าตัว
バカに構う必要などない。
นี่แหละวิธี gameplay อ่ะไม่ยุ่งยากเลยวางเสร็จแล้วปลดทิ้งติดตันแล้วก็ตีฟรีเลย เนี่ยก็จะเห็นว่าคาเรนตีฟรีนะครับศัตรูทำอะไรไม่ได้ นี่ใช้ไม้ตายไปเลยก็จบๆแล้วเหรอวะ แต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
やるでは。焦るな。ここは下がるぞ。
いいぞ。
โอเคศัตรูหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับคาเรนบล็อกสี่ตัวแล้วแล้วก็ยังมาเพิ่มอีกเป็นเบือเลย เราจะรออ้าวบอสมาวะ <laughs> ข้ามข้ามข้าม อ่ามาอีกบานอีกบานเลยอย่างเงี้ยอ่าวางเสร็จติดตันหมดเลยอืมจังหวะนี้ตีต่อไปแล้วกัน อืมเห็นไหมตันเป็นเบือ <laughs> ซะหน่อย ไหนๆก็เอาเข้ามาแล้ว โอเคปลดออก
必要などない。
เห็นไหมวิธีการไม่ได้ยุ่งยากเนาะ อันเนี้ยเอาไว้ใช้ในการลงเล่นเอ็กซ์ต้าอะไรพวกนี้เอออยากจะหยุดศัตรูศัตรูเลือดมันเยอะอีช่วงหลังๆอ่ะศัตรูมันจะเยอะมากครับเลือดเยอะศัตรูมาเยอะเราอยากจะหยุดศัตรูจริงๆใช้ตัวละครตัวนี้ได้ซึ่ง patch global ล่วงเริ่มต้นกับตัวของอ่าอะไรนะ patch ญี่ปุ่นก็ยังใช้งานกันอยู่นะครับ ชิวๆเลย
少し本気を出してやろう。少し本気を出してやろう。少し本気を出してやろう。少し本
มีบอสปะปนมาด้วยไม่ใช่บอสใหญ่หรอกวะ
少し本気を出してやろう。
อ่ะก็ติดตันไปตีฟรี
少し本気を出してやろう。少し本気を出してやろう。
少し本気を出してやろう。
ยังอีกเหรอเนี่ย <laughs> เรื่องมันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยอีตัวแค่นี้นะหืม
さすがといったところか。
โอเค ก็ตามนี้นี่แหละครับ Lelouch เวอร์ชั่นสภานักเรียนไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดใช้งานชิวๆสบายๆ แค่ช่วง late game เนี่ยอาอาจจะหนักหน่วงนิดนึง ไม่แหละไม่นิดแหละเยอะเลยแหละนะครับ เราต้องแบบบริหารคอร์สกับการเกิดใหม่ดีๆเลย อาจจะต้องหาตัวที่เร่งการเกิดใหม่ให้เร็วขึ้นกว่านี้อีกก็ได้ อันนี้เราแค่มา test ให้ดูกับการเกิดตัวเร็วขึ้น แค่ตัวเดียวก็คือตัวของเชอรี่ ยังมีอีกตัวอื่นด้วยครับก็ตามนี้แหละนะ ลงอื่นๆน่ะตัวละครตัวนี้จำเป็นอย่างแน่นอน patch ญี่ปุ่นใช้งานกันยาวๆติด meta สามดาวชิวๆครับ โอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。